ครับสวัสดีครับแฟนหมัดมวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการวิเคราะห์วิจารณ์ชี้ชัดฟันธงคู่มวยเด็ดวันนี้ นะครับกับยุทธภูมิขุนศึกตระกูลหยางนะครับหลังจากมวยชั่งน้ำหนักเสร็จเราก็จะมาอัปเดตแล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์ มวยตัวไหนน่าเล่นน่าลงทุนวันนี้มาดีมาไม่ดีนะครับ วันนี้ก็เป็นรายการศึกเพชรยินดีนะครับมีมวยที่สนามมวย ราชดำเนินนะครับมวยเริ่มช่วงเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับถ่ายทอดทางช่อง เจ เค สิบแปด นะครับช่วงที่สองก็ถ่ายทอดทางเพจของมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับครับก่อนเข้าสู่วิเคราะห์วิจารณ์ก็ฝากไว้ด้วยนะครับมวยพักยกที่เชื่อถือได้ฝากง่ายถอนง่ายมีครบจบในเว็บเดียวนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็แอดมวยสองสองสองนะครับแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม ยู เอ วาย สองสองสองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ครับมา วิเคราะห์วิจารณ์มวยคู่ที่หนึ่งครับฉลามสิงห์น้ำจิ้มดาบราชคามนะครับเจอกับรณชัยลูกปั้นใหม่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับ ฉลามสิงห์ก็มา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหกลด สองจุดหก นะครับรณชัยมา หนึ่งร้อยสิบสาม ก็ได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด นะครับขาดจุดสองนะครับมวยคู่นี้เปรียบเทียบกันแล้วก็ชอบไปที่มวยเข่าในนะครับฉลามสิงห์น้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับเลทเจ้าฉลามสิงห์ต่อห้าสี่ไม่แพงนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สองนะครับแอตเทวดาต่อสุรัตน์นะครับเจอกับตีใหญ่ทีเด็ดเก้าสิบเก้าพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับแอตเทวดามาชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดเก้า ลดจุดเก้านะครับตีใหญ่มาชั่ง หนึ่งร้อยสิบหกพิกัดนะครับเปรียบเทียบกันมาแล้วก็ชอบมวยที่เคลื่อนไหวตลอดนะครับสภาพร่างกายดีนะครับแอตเทวดาต่อสุรัตน์นะครับ แล้วก็มาถึงคู่ที่สองเพชรศักดาเพชร เจริญวิทย์นะครับหรือเจ้าเพชรศักดาอกิจเกษม ขอไปครับเพชรศักดาบวนสุรินทร์นะครับหรือเจ้าเพชรศักดาอกิจเกษมนะครับเจอกับชาติชนินสจโต้งปาจีนนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับเพชรศักดามาชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ลดจุดหนึ่งนะครับชาติชนินมาชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสาม ลดจุดสามนะครับมวยคู่นี้ชอบไปที่ มวยเข่าในเหนียวแน่นนอกได้ในมีนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับชาติชนินสจโต้งปาจีนนะครับ เลทเปิดที่ชาติชนินต่อสามสองนะครับนี่หน้าต่อนะครับหน้าต่อนะครับแล้วก็มาถึงคู่นำรายการนะครับแก่นอุบลนะครับแก่นอุบลพอหลักบุญนะครับเจอกับเจ้ากระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับแก่นบนนี่มาขาดเลยนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า ขาดจุดห้าถือว่าเสียหายนะครับวันนี้ส่วนเจ้ากระดูกเหล็กมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ลดจุดห้านี่น้ำหนักมาดีนะครับวันนี้ชอบไปที่กระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับนอกได้ในมีเป็นมวยเปิดเกมนะครับชอบที่กระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับ แล้วก็มาถึงรอบที่สองถ่ายทอดทางเพจของมวยเด็กเจ็ดแปดเก้านะครับมาดูคู่ที่ห้าแบ็กกันไกลศิลปภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเจอกับภูดาวออโต้อาวันนะครับพิกัดร้อยหนึ่งร้อยปอนด์นะครับมวยคู่นี้ภูดาวไปต่อห้าสี่นะครับวันนี้ชอบที่ภูดาวนะครับชอบไปที่ภูดาว นะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่หกนะครับเพชรบุรพาชลบุรีอาร์ตมวยไทยนะครับเจอกับออริจุนเล็กสิแม็กนะครับพิกัดร้อยสี่สิบปอนด์นะครับเพชรบุรพามาชั่งได้ ร้อยสี่สิบจุดสอง ลดจุดสองนะครับอรชุนมาใช้ได้ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่ลดหนึ่งจุดสี่นะครับมวยคนนี้ก็ชอบไปที่เพชรประภาชลบุรีอาร์ตมวยไทยนะครับครั้งสุดท้ายนี่ชกกับเบียร์กับแบงค์ไทยนี่โหสนุกมากเลยนะครับเลทเปิดที่เพชรประภาต่อห้าสี่นะครับและก็มาถึงคู่ ที่เจ็ดนะครับสิงห์สยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับเจอแสงตะวันมรัตนบัณฑิตนะครับพิกัดร้อยสามสิบปอนด์นะครับสิงห์สยามนี่ชั่งได้ร้อยสามสิบ สามสิบจุดหนึ่งลดจุดหนึ่งนะครับแสงตะวันชั่งได้ร้อยสามสิบสองจุดสองลดสองจุดสองนะครับมวยคู่นี้เปรียบเทียบกันแล้วชอบไปที่สิงห์สยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับเลทเปิดที่ห้าสี่นะครับสิงห์สยามต่อนะครับและก็มาถึงคู่นำรายการนะครับ แสนเฮงติดหนึ่งอุบลนะครับเจอกับนิติกรบัตทุ่งขหลวงนะครับพิกัดร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับ มวยคู่นี้แสนเฮงมาชั่งได้ร้อยสามสิบเจ็ดจุดหกลดสามจุดหกนะครับนิติกรมาชั่งได้สามสิบห้าจุดเก้าลดหนึ่งจุดเก้านะครับ มวยคู่นี้เลทเปิดที่ แสนเฮงต่อห้าสี่นะครับวันนี้ผมไม่ออกรองไปที่นิติกรครับก็ดูประสบการณ์การผ่านมวยดูเหนือกว่าชัดเจนเลยนะครับส่วนเจ้าแสนเฮงก็เป็นมวยลักษณะฝีมือครบเครื่องแต่ดูบทเปลี่ยนเศรษฐีไปแล้วดูออนแอนนะครับออนแอนนะครับวันนี้ชอบให้ออกรองไปที่นิติกรนะครับมวยรักมวยชอบสี่ตัวยกนะครับเต็ปสี่ไปที่แอดเทวดาชาตินินกระดูกเหล็กนิติกรนะครับแอดเทวดาชาตินินกระดูกเหล็กนิติกรสี่ตัวยกนะครับเอาไปจิ้มเอาไปแทงกันนะครับก่อนจากกันก็ฝากกด subscribe ติดตามนะครับ YouTube TikTok ยุทธภูมิขุนศึกตระกูลหยางด้วยนะครับเราจะมาอัปเดตคู่มวยอย่างนี้ทุกวันเลยนะครับก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้แฟนมวยนะครับโชคดีเฮงๆกับการต่อสู้ในวันนี้นะครับสวัสดีครับ